ซึ่งส่วนของโจนาธานเนี่ยที่ได้ลงตัวจริงเนี่ยเพราะว่าเฉลิมศักดิ์อักขีเกมนัดที่แล้วนี่พลาดนะครับเน้นย้ำอีกว่าเรามาที่ประเทศไทยเพื่อชนะทีมชาติไทยแล้วก็เอาผลการแข่งขันที่ดีกลับออกไปให้ได้นะครับนะฮะ สวัสดีครับผม Chu ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ Chu ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับอันนี้คลิปนี้แน่นอนว่าจะมาดูความพร้อมก่อนเกมที่ทีมชาติไทยของเรานะครับจะดวลกับเวียดนามนั่นเองนะฮะก็ผมได้ข้อมูลมาบางส่วนนะครับเกี่ยวกับการจัดทัพของอิชินะฮะในเกมนี้นะครับนะฮะก็ลองมาคาดการณ์กันนิดนึงนะครับนะเพื่อเป็นสีสันก่อนเกมนะครับซึ่งตัวผู้เล่นเนี่ยผมก็เชื่อว่าน่าจะชุดเดิมนั่นแหละแต่อาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับแต่ก็คงไม่เกินครึ่งทีมแน่นอนนะฮะสำหรับในเกมนี้นะครับลองไล่เรียงกันดูหน่อยนะครับว่ามีใครกันบ้างในเกมนี้ลองมาเดาๆกันดูนะครับก็ผู้รักษาประตูก็มีปฏิวัติคำไหมนะครับหลังตัวกลาง2คนก็มีโจทานเข็มดีนะฮะกลับมายึดตัวจริงคู่กับพรรษาเหมวิบูลย์นะครับซ้ายเนี่ยธิตธรอักษรศรีนะครับเกมนี้จะได้ลงเพราะว่ามิเกลสันอาจจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับนะฮะ ส่วนแบ็คขวาก็สุบนันท์บุรีรัตน์กลางก็มีวิรเทพป้อมพันธ์กับวิลเลียมไวเดอร์เชอร์นะครับแล้วก็กลางรุกเนี่ยใช้เอกนิษฐ์ปัญญานะครับออกสตาร์ทก่อนเบนจามินเดวิสนั่นเองนะฮะอันนี้ที่ผมคาดการณ์นะครับนะฮะแนวรุก3คนก็จะมีสุพนัทเหมือนตาปีกตัวรุกฝั่งขวานะครับส่วนตัวรุกฝั่งซ้ายก็เป็นสุภโชคสารชาติหน้าตัวเป้าก็เป็นแพทริกกุสตาฟสันนั่นเองนะครับซึ่งส่วนของโจนาธานเนี่ยที่ได้ลงตัวจริงเนี่ยเพราะว่าเฉลิมศักดิ์อักขีเกมนัดที่แล้วนี่พลาดนะครับผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคิวของโจนาธานบ้างในเกมนี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือไว้จัดการกับลาเฟลสันตัวโอนสัญชาติของเวียดนามนั่นเองนะฮะส่วนมิเกลสันเนี่ยน่าจะมีการบาดเจ็บรบกวนนะครับอาจจะต้องใช้ทิตาธรที่มีความฟิตมากกว่าลงเล่นในเกมนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับอาจจะคาดเคลื่อนได้นะครับอันนี้ผมลองจัดตัวนะครับจากข้อมูลที่ได้มาเล็กน้อยนะครับในการเดาใจอิชินะครับที่จะจัดทัพ11ผู้เล่นตัวจริงดวลกับเวียดนามนะครับแฟนๆก็ลองเดากันมาได้นะฮะว่า11ผู้เล่นตัวจริงจะมีใครกันบ้างนะครับก็ลองพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ไปที่บทสัมภาษณ์ก่อนเกมกันนิดนึงนะครับนะฮะก็มีบทสัมภาษณ์ของคิมซังซิกนะครับโค้ชของเวียดนามนะครับเขาบอกว่า ตนเองพอใจกับชัยชนะในเกมแรกนะครับแต่ต้องลืมมันไปก่อนนะเพราะเราต้องโฟกัสกับชัยชนะในเกมนี้นะ ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นเกมที่ง่ายแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ยากนะครับเพราะว่าเราต้องมาเยือนสำหรับทีมชาติไทยเนี่ยเราเคยแพ้มาแล้วแต่กลับมาได้นะเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยพวกเขาจะพยายามเพิ่มความดุดันความกระหายที่จะเอาชนะเราต้องพยายามเล่นตามที่ซ้อมมาแล้วก็เตรียมตัวให้ดีที่สุดหวังว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ดีแล้วเราจะพยายามคว้าแชมป์มาครองให้ได้นะซึ่งคิมซิกยังบอกอีกว่าเวียดนามเนี่ยได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากแฟนๆนะครับที่ในเกมเหย้าของเรานะครับตัวเองได้ยินว่าแฟนฟุตบอลไทยจะมากันเต็มสนามเลยตัวเองก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็ต้องโฟกัสกับเกมนัดนี้คิดว่าการเข้ามาของแฟนฟุตบอลจำนวนมากในเกมนัดนี้เนี่ยไม่น่าจะส่งผลต่อนักเตะของตัวเองนะเราจะต้องพยายามมีสมาธิในการเล่นให้ได้ตามแผนที่ซ้อมซึ่งเราเตรียมตัวมาพร้อมแล้วสำหรับเกมนี้นะคิมซิกยังบอกอีกว่านี่ไม่ใช่การเจอกันระดับสโมสรนะไม่ใช่เจอกับญี่ปุ่นไม่ใช่เจอกับเกาหลีนะแต่แน่นอนว่ามันจะเป็นเกมที่ตื่นเต้นแน่นอนว่า ตนกำชับนักเตะตั้งแต่ก่อนมาที่นี่แล้วว่าเรามี2เป้าหมายก็คือเอาชนะและข้อที่2ก็คือเอาชนะเท่านั้นนะครับสิ่งสำคัญก็คือหัวใจที่แข็งแกร่งในการลงสนามในเกมนี้เน้นย้ำอีกว่าเรามาที่ประเทศไทยเพื่อชนะทีมชาติไทยแล้วก็เอาผลการแข่งขันที่ดีกลับออกไปให้ได้นะครับนะฮะที่นี่คือบทสัมภาษณ์ของโค้ชชาวเกาหลีนะครับของฝั่งเวียดนามที่เขาบอกว่าเป้าหมายของเขาก็คือชนะแล้วก็ชนะเท่านั้นนะครับ ส่วนอิชิบอกว่า ประเมินจากเกมแรกเนี่ยเราแพ้มาด้วยสกอร์ 1-2 เราไม่สามารถป้องกันพวกเขาได้นะครับต้องพยายามแก้ไขรายละเอียดตรงนี้แล้วก็รายละเอียดในเกมแรกเนี่ยเราไม่ได้มีข้อผิดพลาดแบบเลวร้ายอะไรเราก็จะพยายามแก้ไขให้มันดีขึ้นนะเพื่อให้พร้อมที่สุดในเกมนี้กับเวียดนามนะตนเองไม่ได้คิดว่าเราเสียเปรียบอะไรทีมอื่นเลยในทัวร์นาเมนต์นี้นะส่วนแท็กติกเรื่องของการจัดตัวเนี่ยก็พยายามดูเกมต่อเกมนะแล้วก็มองภาพรวมมากกว่าส่วนว่าจะใช้ใครในเกมนี้เนี่ยตนเองไม่สามารถบอกได้จะพยายามเตรียมแผนทุกอย่างให้พร้อมที่สุดและเราวางแผนไปจนถึงช่วงการดวลจุดโทษด้วยนะฮะอันนี้ก็ดีก็บอกทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าก็มีซ้อมจุดโทษไปบ้างนะครับนะฮะเผื่อที่จะสถานการณ์อาจจะยืดเยื้อไปถึงตรงนั้นนะครับนะฮะสำหรับ เกมนัดชิงนัดที่2ที่เราต้องพลิกสถานการณ์ให้ได้นะครับก็ย้ำกันอีกรอบนึงนะเตะ2ทุ่มนะครับช่องทางการถ่ายทอดสดโอ้โหเยอะเลยนะครับนะฮะดูเลือกได้เต็มเหนียวนะครับชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยนะครับทั้งทีวีนี่ก็มีไทยรัฐทีวี AIS Play True Sport 2นะครับทาง YouTube ก็มีไทยรัฐทีวี BG Sport นะ Facebook ก็มีไทยรัฐทีวีก็นก Plus นะครับโห แล้วแต่คุณผู้ชมชอบจริตแบบไหนเลยมีทั้งฮามีทั้งเป็นทางการก็แล้วแต่ผู้ชมนะฮะจะเปิดไปช่องไหนมีช่องให้เลือกชมถ่ายสดเพียบนะครับนะฮะก็อย่าลืมส่งใจเชียร์กับทัพช้างศึกของเราที่จะต้องพิสูจน์การคว้าแชมป์ให้ได้นะครับในเกมนี้นะครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ Chu ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ